สวัสดีค่ะ เกษตรนอนเวนนะคะ วันนี้มีเรือ กระแฉงโมเดลมาฝากทุกท่านนะคะ เป็นเรือที่ใช้ในแม่น้ำเจ้าพระยาเมื่อสมัยก่อนนะคะ เพื่อ ขนถ่ายสินค้าไปขาย ยังต่างเมืองนะคะ ด้านบนใช้เป็นไม้จักสานนะคะ ตัวเรือนี้ ทำจากไม้สักทองค่ะ แกะแบบให้เหมือนเรือจริงมากที่สุดเลยนะคะ ด้านนี้เป็นหางเสือนะคะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด ซับสไครบ์ ให้เกษตรนอนเวนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ